ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่721 เจเรมี่ไม่เคยเห็นด้านนี้ของเมเดลีนมาก่อน เธอผลักเขาไปติดกำแพงตอนนั้นเองสายตาของเธอนุ่มละมุนและดูราวกับต้องมนต์สะกดยิ่งเขาจ้องมองใบหน้าอันสวอยของเธอมากเท่าไหร่ตันกะทุกประการบนโลกก็ค่อยๆไร้ตัวตนไปทีละน้อยเท่านั้น ลินนี่เขาเรียกชื่อเธอพลางกลืนน้ำลายจนทำให้ลูกกระเดือกของเขาเคลื่อนขึ้นลงอย่างชัดเจน ความคิดที่หมุนวนอยู่ในหัวของเมเดลีนไม่ชัดเจนนัก เธอรู้สึกราวกับว่ามีเปลวเพลิงกำลังเผาไหม้ร่างกายเธออยู่ เธอไม่ได้ต้องการดื่มน้ำแต่อย่างใดและไม่ต้องการดับความเร่าร้อนที่เผาไหม้อยู่ภายในด้วยซ้ำ ชายตรงหน้าอาจช่วยเธอดับความร้อนรุ่มนี้ได้ เธอก้าวเข้าไปหาอย่างช้าๆและมองในตาของเขาลมหายใจของคู่หนุ่มสาวเริ่มสอดประสานกัน เจเรมี่ลูบไล้ผมยาวสลวยของเธอเขาหรี่ดวงตาอันอ่อนโยนลงซึ่งดูเหมือนกับสนามอันกว้างใหญ่ลินนี่ คะเมเดลีนตอบกลับสำหรับเจเรมี่แล้วนี่เป็นคำตอบที่เขาโหยหาที่จะได้ยินจากปากเธอมากที่สุด เขาควบคุมตัวไม่อยู่อีกต่อไปแล้วเขาจับศีรษะของเธอและบดขยี้ริมฝีปากเธอด้วยริมฝีปากเขาเอง เมเดลีนหลับตาลงอย่างควบคุมตนเองไม่ได้เธอปล่อยใจไปตามความรู้สึกที่แปลกประหลาดให้นำพาเธอเข้าไปหาอ้อมแขนของเจเรมี่ หลังจากค่ำคืนแห่งความสุข ในที่สุดเจเรมี่ก็สามารถนอนหลับฝันดีได้อีกครั้ง สิ่งแรกที่เขาทำหลังจากตื่นนอนในตอนเช้าคือมองใบหน้าของหญิงสาวที่นอนทอดกายในอ้อมแขนของเขา ใบหน้าที่ช่างน่าดึงดูดดวงตาจมูกและริมฝีปากของเธอนั้นสวยงามเหลือเกิน เจเรมี่โน้มตัวลงไปจูบหน้าผากของเมเดลีนอย่างอ่อนโยน เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเขาก็รู้สึกผิดอยู่เล็กน้อย เมื่อคืนนี้พวกเขาร่างกายเปลือยเปล่าแต่พวกเขากลับไม่ได้ไปถึงจุดนั้น บางทีเขาน่าจะไม่สนใจว่าก่อนหน้านี้เมเดลีนจะรู้สึกอย่างไรแต่ตอนนี้เขากังวลเรื่องเธอเป็นอย่างมาก เขาไม่อยากฉวยโอกาสตอนที่เธอเปราะบางที่สุดแบบนี้และเขาก็ไม่อยากให้อะไรมันเลยเถิดไปในตอนที่เธอไม่ได้มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน เขากลัวเหลือเกินว่าเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเมเดลีนจะเกลียดเขามากไปกว่าเดิมและเธอจะรู้ว่าเขาทำเรื่องที่พูดไม่ได้ลงไปตอนที่เธอเมาไม่ได้สติ แม้ว่าเมเดลีนจะเป็นฝ่ายจูบเขากอดเขาและลูบไล้จมูกไปตามร่างกายเขาก็ตามเขายังสามารถหยุดยั้งเสียงร้องคำรามตามสัญชาตญาณไว้ได้ทันและอุ้มเธอขึ้นจากอ่างน้ำเย็น แม้ว่าจะเสียดายอยู่บ้างแต่เขาไม่เสียใจเลยที่ตัดสินใจแบบนั้นไป เขามีความสุขมากกว่าที่ได้ดูแลเธอแบบนี้ เจเรมี่เวียนอยู่ในวังวนแห่งความคิดนี้พลางจับไปยังไหล่ของเมเดลีนลินนี่ผมมีความสุขจริงๆที่ได้นอนเตียงเดียวกับคุณอีกเขากระซิบอย่างอ่อนโยนและทันใดนั้นเขารู้สึกว่าแขนของหญิงสาวขยับ เขากังวลว่าเมเดลีนจะไม่มีความสุขเมื่อเห็นหน้าของเขาตอนตื่นนอน ดังนั้นเขาจึงลุกออกจากเตียงนอนอย่างเงียบเชียบและเดินไปอาบน้ำในห้องน้ำหลังจากนั้นเมเดลีนค่อยๆสลึมละลือตื่นนอนเมื่อลืมตาขึ้นมาเธอก็สัมผัสได้ว่าสิ่งที่ปกคลุมร่างกายเธออยู่มีเพียงเสื้อคลุมอาบน้ำหลวมๆตัวหนึ่งและเธอนอนอยู่บนเตียงที่แปลกตาอย่างไรก็ตามประสาทสัมผัสที่แหลมคมของเธอรับกลิ่นที่คุ้นเคยได้ มันเป็นกลิ่นของเจเรมี่และมันยังติดตัวเธออยู่ หัวใจของเมเดลีนเต้นระรัวเมื่อภาพเหตุการณ์เมื่อคืนหลั่งไหลเข้ามาในหัว เธอจำได้ว่าเธอเมามาก ดังนั้นเฟลิเป้จึงพาตัวเธอกลับบ้านแต่ว่าหลังจากนั้นเธอจำได้เพียงว่าเธออยู่กับเจเรมี่ ดูเหมือนว่าเธอจงใจจูบเขาด้วย ใบหน้าของเมเดลีนเริ่มร้อนเผาเมื่อคิดถึงฉากนั้น ทำไมเธอถึงกล้าทำอะไรแบบนั้นลงไปนะ เธอไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่จากนั้นขณะที่กำลังจะลุกออกจากเตียงเธอก็หันไปเห็นเจเรมี่กำลังเดินออกจากห้องน้ำหลังจากอาบน้ำเสร็จ แสงรุ่งอรุณทอประกายมายังใบหน้าที่ต้องมนของเขาเขามองเธอพร้อมกับรอยยิ้มลินนี่คุณตื่นแล้วสินะ เมเดลีนผงะเธอไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิความร้อนบนใบหน้าให้ลดลงได้ เธอเพียงแค่พยักหน้าตอบรับและเดินผ่านเจเรมี่ตรงเข้าห้องน้ำไป เธอล้างหน้าล้างตาด้วยน้ำเย็นและพยายามนึกเรื่องเมื่อคืนให้ออกแต่ความทรงจำของเธอกลับกลายเป็นเหมือนภาพตัดปะไปเสียได้ เธอจำได้เพียงแค่ว่าเธอกระโจนเข้าหาเจเรมี่และก็จำอะไรหลังจากนั้นไม่ได้แล้ว บทที่722 ฉันทำอะไรกับเขาจริงๆเหรอ เมเดลีนรู้สึกว่าเริ่มมีไอร้อนออกมาใบหูของเธอเมื่อเดินไปส่องดูตนเองในกระจกทันใดนั้นเธอก็สังเกตเห็นรอยแปลกๆบริเวณซอกคอ เมื่อล้างเนื้อล้างตัวเสร็จเรียบร้อยเธอเดินออกมาและเห็นกระดาษแผ่นเล็กๆที่เจเรมี่ทิ้งไว้ซึ่งมีข้อความสั้นๆเขียนอยู่บนนั้นลินนี่ผมกำลังจะส่งแจ็คไปโรงเรียนคุณนอนพักอยู่ที่นี่อีกสักหน่อยก็ได้ เขาไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยและให้ความรู้สึกเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น เมเดลีนมองดูกระดาษที่เจเรมี่ทิ้งเอาไว้และเริ่มกวาดตามองอย่างถี่ถ้วน เธอมองลายมือที่เรียบร้อยของเขาและทันใดนั้นเธอพลันนึกถึงคำสารภาพที่เธอเคยเห็นในสมุดบันทึกที่ร้านอาหารใกล้กับมหาวิทยาลัยเกลนดนเมเดลีนครอฟอร์ดผมชอบคุณ ตอนนี้เมเดลีนก็รู้เสียทีว่าเจเรมี่เป็นคนที่เขียนข้อความที่ไม่ระบุชื่อคนเขียนนี้เอง เขาชอบเธอตั้งแต่ที่เธอเข้ามาเรียนปีแรกแล้ว แต่ว่าเขาพยายามที่จะปกปิดความรู้สึกที่มีต่อเธอเอาไว้ ตอนที่เมเรดิตพยายามที่จะเลียนแบบพฤติกรรมของเธอ เขาทำได้เพียงแค่ห้ามตนเองไม่ให้ไล่ตามเธออีกเพราะว่าสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ตั้งแต่ตอนเด็ก เมเดลีนออกมาจากโรงแรมและเมื่อก้าวขาออกมาจากตัวอาคารเฟลิเป้ก็โทรเข้ามาหาเธอ เขาเอ่ยถามว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้น จากนั้นเขาก็บอกกับเธอด้วยเหมือนกันว่าหลังจากที่เธอเมาไม่ได้สติเจเรมี่ก็บุกเข้ามาพาตัวเธอไปและเขารู้สึกเป็นกังวลมากแค่ไหน เมา เมเดลีนรู้ว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลในแก้วไวน์แดงที่เธอดื่มเข้าไป เป็นไปไม่ได้หรอกที่เธอจะไม่รู้สึกตัวขนาดนั้นทั้งๆที่ดื่มไปเพียง2 แก้ว ตอนนั้นเองในขณะที่เฟลิเป้กำลังเพลิดเพลินอยู่กับอาหารเช้าในสวนทันใดนั้นมีบางคนเดินเข้ามาและบอกกับเขาว่าเมเดลีนอยู่ที่นี่ เขาก้มหน้าลงเพื่อครุ่นคิดบางอย่างจากนั้นจึงเงยหน้าขึ้นอีกครั้งเขาเห็นเมเดลีนกำลังเดินตรงมาหาเขา เขาวางช้อนส้อมลงและยิ้มให้กับเมเดลีนเขายังคงมีท่าทีเยี่ยงสุภาพบุรุษเช่นเคย เอลลินดีจริงๆที่คุณไม่เป็นไรเขาถอนหายใจอย่างโล่งอกผมกังวลเหลือเกินที่เห็นว่าเจเรมี่บุกรุกเข้ามาในบ้านและบังคับพาตัวคุณออกไปแบบนั้น เมเดลีนปล่อยให้เขาสาธยายจนจบก่อนเอ่ยถามเฟลิเป้เมื่อคืนนี้ฉันเมาจริงๆเหรอคะ หลังจากที่เอ่ยถามเขาออกไปเมเดลีนก็สังเกตเห็นสายตาแห่งความชั่วร้ายได้อย่างถนัดถึงกระนั้นเขายังคงความสงบนิ่งและท่วงท่าที่ดีได้อยู่ มันเป็นไวน์ชนิดใหม่นะคุณก็เลยไม่คุ้นชินเท่าไหร่เพราะแบบนั้นคุณถึงเมาง่ายแบบนั้นไงล่ะเขาอธิบายให้เธอฟังแบบนั้น เมเดลีนยิ้มแต่สายตาของเธอกลับว่างเปล่าแค่นั้นเหรอคะ ใช่สิครับเฟลิเป้ตอบกลับพลางเดินมาตรงหน้าเธอเอลลีนพักนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นผมก็เลยอยากจะพาคุณไปพักสมองสักหน่อย เอาสิคะฉันก็อยากจะไปกับคุณอยู่พอดีเลย เฟลิเป้ดีใจเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินเมเดลีนตอบตกลง อย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่คนโง่เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายบางอย่างที่แปลกไปในน้ำเสียงของเมเดลีน เธอกำลังสงสัยเขาอยู่ อีกด้านหนึ่ง หลังจากส่งแจ็คสันที่โรงเรียนอนุบาลเรียบร้อยแล้วเจเรมี่ก็ตรงไปยังคฤหาสน์มอนโกเมอรีเพื่อพบลูกสาวของตน เอโลอิสกำลังเล่นกับเด็กน้อยอยู่ในสวนเมื่อเห็นเขาเดินมาลิเลียนก็โบกมือให้เขาอย่างร่าเริงคุณสุดหล่อมาเล่นกับลิลลี่สิคะ เด็กน้อยกระพริบดวงตากลมโตของเธอแก้มสีชมพูระเรื่อนั่นดูน่ารักน่าชังอย่างยิ่ง เจเรมี่อุ้มเธอขึ้นและหันมาทักทายเอโลอิสจากนั้นจึงจากไปพร้อมกับเธอในอ้อมแขน เอโลอิสรู้สึกว่านี่มันแปลก ฮ่าฮ่า เอลลินบอกว่าลิเลียนเป็นลูกสาวของเฟลิเป้แต่ทำไมหลานสาวของเธอถึงได้ดูสนิทสนมกับเจเรมี่ขนาดนี้ เจเรมี่พาเธอไปเที่ยวสวนสาธารณะและซื้อเสื้อผ้าสวยๆให้เธอหลายชุดหลังจากนั้นเขาก็พาเธอไปที่ร้านขายขนมหวานด้วย แม้ว่าลิเลียนจะเรียกเขาด้วยชื่อเล่นว่าคุณสุดหล่อก็ตามแต่สำหรับเจเรมี่แล้วชื่อนี้ฟังดูราวกับว่าเป็นพรอันวิเศษเลย ดูเหมือนว่าเขาจะพูดอะไรบางอย่างผิดไปเมเดลีนก็เลยไม่ได้ติดต่ออะไรกลับมาหาเขาเลยทั้งวันเธอไม่แม้แต่จะตอบกลับข้อความเขาหรือรับสายจากเขาเลย ในร้านขนมหวานเจเรมี่กำลังต่อแถวเพื่อซื้อเค้กของโปรดให้กับลิเลียนเขาหันกลับมามองลิเลียนที่กำลังนั่งรอเขาอยู่ที่โซฟาเป็นครั้งคราว ลิเลียนจ้องมองเจเรมี่อยู่ตลอดเวลาแต่ตอนนั้นเองร่างหนึ่งเคลื่อนผ่านเข้ามาในสายตาของลิเลียน เด็กน้อยกระพริบตาเป็นประกาย จากนั้นเธอก็กระโดดลงมาจากโซฟาและวิ่งหายไปในฝูงชน บทที่723ในที่สุดก็ถึงคิวของเจเรมี่เสียเมื่อกำลังจะสั่งเค้กเขาหันหลังกลับมาและสังเกตว่าลิเลียนหายตัวไป เขามองไปรอบร้านขนมหวานแต่ก็ไม่เห็นตัวเธอที่ไหนเลยทันใดนั้นหัวใจของเจเรมี่ก็ตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม เมื่อเขาเอ่ยถามผู้คนในร้านนั้นก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งบอกว่าเห็นเด็กน้อยตัวเล็กน่ารักวิ่งออกไปทางประตูคนเดียวเมื่อครู่นี้เอง เด็กผู้หญิงคนนั้นสวมชุดเดรสสีฟ้าสดใสและหน้าตาน่ารักน่าชัง เจเรมี่มั่นใจแล้วว่าต้องเป็นลิเลียนแน่ แต่ว่าทำไมเด็กน้อยถึงวิ่งออกไปแบบนั้นล่ะ จากนั้นเขาจึงวิ่งไปตรวจสอบคลิปกล้องวงจรปิดที่ห้องของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในร้านเขาเห็นว่าเด็กหญิงตัวน้อยวิ่งออกไปเองจริงๆแต่ดูเหมือนว่าเธอวิ่งออกไปเพราะเห็นอะไรบางอย่าง แต่ว่าเหมือนกับเป็นโชคร้ายของเขากล้องวงจรปิดภายในร้านมีรัศมีที่ค่อนข้างแคบ ดังนั้นเจเรมี่จึงไม่สามารถเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกร้านได้เลย เขาวิ่งไปทั่วบริเวณนั้นเพื่อขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทุกตัวแต่กลับไม่พบอะไรมากกว่านั้นเลย ลูกสาวหายตัวไปภายใต้การดูแลของเขาเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ เขาไม่สามารถอยู่สุขได้ลิเลียนยังเด็กมากและในบางครั้งเธอก็ยังพูดไม่เก่งเท่าไหร่เธอยังไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าเมื่อเผชิญหน้ากับคนไม่ดีเธอจะต้องร้องขอความช่วยเหลืออย่างไร เจเรมี่หวาดกลัวสุดขีดเขาไม่สามารถสงบจิตสงบใจให้คิดหาวิธีอย่างชาญฉลาดได้เลยเมื่ออยู่ภายใต้ความกดดันเช่นนี้ท่าทีที่สงบนิ่งอย่างที่เคยเป็นมาได้หายไปแล้วสิ้น ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เขาไม่สามารถปกป้องหญิงอันเป็นที่รักเอาไว้ได้และตอนนี้เขายังไม่สามารถดูแลลูกสาวของตนให้ดีได้เช่นกัน เขาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้พวกเขาช่วยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดโดยรอบร้านนี้ให้และเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างรวดเร็ว แต่เป็นเรื่องแปลกอย่างมากไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดตัวไหนเลยที่แสดงภาพของลิเลียน ราวกับว่าเด็กสาวตัวน้อยระเหยกลายเป็นไอล่องลอยไปในอากาศทันทีที่ก้าวขาออกมาจากร้าน หลังจากที่เอโลอิสและชอนทราบเรื่องพวกเขาก็ขอให้ผู้คนรอบๆนั้นช่วยกันออกตามหาแต่กลับไม่ได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับหลานสาวของตนเลย เจเรมี่รู้ดีว่าไม่สามารถหลบซ่อนหรือรั้งรออะไรได้อีกแล้วเขาไม่คิดที่จะปกปิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำ แต่เมเดลีนกลับไม่รับสายเรียกเข้าจากเขาเลย ลิเลียนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและเจเรมี่ก็กำลังจะคลุ้มคลั่งเพราะเรื่องนี้อยู่แล้วอีกทั้งตอนนี้เขายังไม่สามารถติดต่อกับเมเดลีนได้เลยเขาทนรอการตอบกลับจากเธอไม่ไหว ดังนั้นเขาจึงรีบไปยังโรงเรียนอนุบาลเพื่อหาแจ็คสัน ถึงกระนั้นจุดสีแดงที่แสดงตำแหน่งปัจจุบันของเมเดลีนก็ได้หายไปด้วยเช่นกันณสนามฝึกขี่ม้าที่ชานเมืองเมเดลีนกำลังขี่ม้าวิ่งไปทั่วสนามอย่างสง่าผ่าเผยอีกด้านหนึ่งเฟลิเป้ก็กำลังขี่ม้าอีกตัวตามหลังเธออยู่ เมื่อพวกเขาหยุดนิ่งเฟลิเป้จึงขยับม้าเข้าไปเมเดลีน เอลลีนมีอะไรจะพูดกับผมอย่างนั้นเหรอ เมเดลีนยอมรับเรื่องที่จะกลับเมืองเอฟกับเฟลิเป้แต่มีบางอย่างที่ยังไม่ชัดเจนภายในความคิดของเธอเธอต้องการที่พูดคุยบางอย่างกับเฟลิเป้อย่างเปิดอก ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องการที่จะอ้อมค้อมใดๆและโพล่งขึ้นว่าใช่แล้วค่ะเฟลิเป้ฉันจำเป็นที่จะต้องพูดเรื่องบางอย่างกับคุณ เฟลิเป้พยักหน้าตอบรับราวกับว่าคาดการเอาไว้แล้วผมรู้ว่าคุณจะพูดเรื่องอะไรกับผม เมเดลีนจ้องมองชายหนุ่มอย่างฉงนคุณรู้เหรอคะว่าฉันจะพูดเรื่องอะไร เฟลิเป้ยิ้มและมีร่องรอยของความขอโทษที่มาจากใจจริงปรากฏอยู่บนใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาผมต้องขอโทษจริงๆนะเอลลีนคืนนั้นคุณไม่ได้เมาอะไรหรอกผมใส่ยาบางอย่างที่ไร้รสและสีลงในแก้วไวน์ของคุณเองมันเป็นยาที่จะทำให้คนที่กินเข้าไปควบคุมสติตัวเองไม่อยู่และเมื่ออยู่กับเพศตรงข้ามก็จะปลุกอารมณ์ทางเพศขึ้นอย่างมากเขาสารภาพกับเธออย่างหมดเปลือก เมเดลีนไม่ได้แสดงท่าทีแปลกประหลาดใจออกไปเพราะว่าเธอรู้อยู่แล้วหลังจากกระดกไวน์แก้วนั้นเข้าปาก ทำไมคุณถึงทำแบบนั้นลงไปล่ะเมเดลีนเอ่ยถามอย่างใจเย็นแต่ตรงกันข้ามกับจิตใจที่ยุ่งเหยิงของเธอ หลังจากที่เห็นว่าเฟลิเป้ไปขู่เตือนเจเรมี่อย่างหยาบคายลับหลังเธอเธอก็รู้สึกได้ว่าชายหนุ่มสูงศักดิ์และสง่างามคนนี้ยังมีมุมที่เธอยังไม่เคยเห็นอีกมาก เฟลิเป้จ้องมองเธอด้วยสายตาอันหมองหม่นเอลลีนคุณตั้งใจจะไม่กลับไปเมืองเอฟกับผมแล้วใช่ไหมล่ะคุณตั้งใจที่จะไม่รักษาของเราที่ว่าคุณจะเป็นเจ้าสาวให้กับผมหลังจากแก้แค้นสำเร็จแล้ว ผมพูดถูกไหม คำถามของเขากระตุกให้เมเดลีนฉุกคิดบางอย่าง เมื่อเห็นความเงียบงันจากดวงตาของเธอเฟลิเป้ก็รู้คำตอบดีอยู่แล้ว เขาเงยหน้ามองฟ้าไกลอย่างไร้เรี่ยวแรงคุณตกหลุมรักมันอีกครั้งแล้วนะคุณตกหลุมรักชายคนที่เคยปรารถนาให้คุณตายตายไปซะ เมื่อเฟลิเป้พูดเช่นนั้นประกายไฟแห่งความอาฆาตแค้นก็ทอแสงขึ้นในดวงตาคู่นั้น เขาก้มหน้ามองนาฬิกาข้อมือด้วยสายตาอันดำมืด เอลลีนเพราะว่าคุณเลือกเจเรมี่ตั้งแต่แรกแล้ว ดังนั้นได้โปรดยกโทษในสิ่งที่ผมทำลงไปทั้งหมดด้วยนะ เขาขี่ม้าต่อไปข้างหน้าพลางคิดเรื่องนั้นไปด้วย เฟลิเป้อาทิตย์หน้าเรากลับไปเมืองเอฟกันเถอะ บทที่724ขณะที่ได้ยินเมเดลีนพูดสิ่งนั้นกับเขาเฟลิเป้มัวแต่จดจ่ออยู่กับเวลาตรงหน้าปัดนาฬิกาของเขา เขาหันกลับมามองหน้าเธออย่างไม่เชื่อหูตนเองเอลลีน เมเดลีนขี่ม้าเข้ามาใกล้กับเขาพลางยิ้มให้อย่างอ่อนโยนฉันตัดสินใจแล้วค่ะพวกเราจะเดินทางกลับไปยังเมืองเอฟพร้อมกับลิลลี่เพื่อที่พวกเราจะได้มีชีวิตที่มีความสุขกัน3คนพ่อแม่ลูก เฟลิเป้อึ้งไปอย่างถนัดตาเมื่อได้ยินคำตอบของเมเดลีน เธอตอบตกลงยอมกลับไปเมืองเอฟกับเขาแล้ว แค่3คนพ่อแม่ลูก คำพูดนั้นอย่างลึกลงไปยังก้นบึ้งของจิตใจเขา อย่างไรก็ตาม เขามองดูเธอขี่ม้าห่างออกไปจากนั้นท่าทางของเขาก็เปลี่ยนไปในทันทีหลังจากนั้นเขารีบคว้าโทรศัพท์กดเบอร์โทรออกไปแต่กลับไม่มีคนรับสายนั้นเลย เฟลิเป้ไม่ได้ลังเลเลยที่จะโทรหาเคที่ หลังจากที่รับสายจากเฟลิเป้เคที่ก็รู้ว่าเฟลิเป้ต้องการให้เธอทำบางสิ่งให้กับเขาแม้ยังสงสัยอยู่บ้างแต่เธอก็ปฏิบัติตามคำสั่งเขาอย่างเต็มใจ เมเดลีนขี่ม้าออกมาห่างจากตรงนั้นพอสมควร เธอระลึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ 2-3 วันและรู้สึกว่าควรที่จะได้เวลาจบเรื่องนี้เสียที คุณตกหลุมรักมันอีกครั้งแล้วนะคุณตกหลุมรักชายคนที่เคยปรารถนาให้คุณตายตายไปซะ คำพูดของเฟลิเป้ดังก้องซ้ำไปซ้ำมาในโสตประสาทของเธอ เธอจับบังเหียนม้าเอาไว้แน่นและสูดหายใจเข้าเต็มปอด เธอลืมไม่ลงจริงๆว่าคนที่ช่วยชีวิตเธอก็คือเฟลิเป้ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาทั้งสองยังมีลูกสาวด้วยกัน ดังนั้นเธอได้สัญญาอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าจะอยู่ข้างกายและเป็นเจ้าสาวให้กับเขา เมื่อทบทวนเรื่องราวต่างๆอย่างถี่ถ้วนเธอก็ไม่สามารถหาเหตุผลใดมาปฏิเสธเขาได้เลย สำหรับเจเรมี่ เมื่อนึกถึงชายคนนี้เมเดลีนบังคับม้าให้เดินช้าลงเธอมองไปด้านหน้าด้วยดวงตาที่เป็นประกาย หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงเมเดลีนกลับมายังสนามฝึกม้าและเห็นเฟลิเป้กำลังคุยกับใครบางคนทางโทรศัพท์อยู่ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะว่าเขามีท่าทีที่เคร่งเครียดตลอดเวลาที่ถือสาย เมื่อเห็นเมเดลีนใกล้เข้ามาเฟลิเป้จึงกดวางโทรศัพท์ทันที เขาเผยให้เห็นรอยยิ้มอันอบอุ่นราวกับสายลมยามฤดูใบไม้ผลิเอลลีนไปอาบน้ำก่อนเถอะผมจองโต๊ะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเอาไว้แล้วเราจะได้ไปหาอะไรรับประทานกันหลังจากนี้ ค่ะเมเดลีนพยักหน้าตอบรับ เธออาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยจากนั้นตอนที่ขึ้นรถเฟลิเป้เพื่อเดินทางต่อเธอก็สังเกตเห็นว่าโทรศัพท์แบตเตอรี่หมด หลังจากเสียบสายชาร์จเธอเห็นมีสายเรียกเข้าจากเจเรมี่ที่เธอไม่ได้รับมากกว่า10สาย เมเดลีนรู้สึกว่ามีบางสิ่งผิดปกติขณะที่กำลังจะกดโทรกลับไปหาเขาเธอพลันเห็นข้อความจากเจเรมี่ที่บอกว่าลินลี่หายตัวไป ลินลี่หายตัวไปหัวใจของเมเดลีนเริ่มสั่นเทาอย่างหวดหวั่น เฟลิเป้จ้องมองเธอด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนักเอลลีนคุณพูดว่าอะไรนะ เฟลิเป้ลินลี่หายตัวไป ลูกเราอยู่กับแม่คุณไม่ใช่เหรอแล้วอยู่ดีๆเธอจะหายตัวไปได้ยังไงเขาเอ่ยถามพลางมองไปยังใบหน้าที่วิตกกังวลของเมเดลีนเขาเอื้อมมือไปกุมมือเธอเอาไว้อย่ากังวลไปเลยลูกสาวเราต้องไม่เป็นอะไร เฟลิเป้ให้กำลังใจเธอแต่สายตาที่เขามองกลับมีเพียงแค่ความสงบนิ่งณคฤหาสน์มอนโกเมอรี เจเรมี่กำลังรอเมเดลีนอย่างร้อนรนเมื่อเห็นเฟลิเป้มากับเธอความรู้สึกรังเกียจก็เข้าแทรกจิตใจเขาทันที เมื่อชายหนุ่มทั้งสองมองหน้ากันราวกับว่ามีประกายไฟแล่นผ่านสายตาทั้งคู่เงียบ ฮ่าฮ่า เกิดอะไรขึ้นลินลี่หายตัวไปที่ไหนเมเดลีนเอ่ยถามด้วยความหวั่นกลัว ขณะที่เจเรมี่กำลังจะเปิดปากอธิบายเจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายพลันเดินเข้ามาภายในบ้านอย่างรีบร้อนเราพบร่างเด็กหญิงที่หายตัวไปแล้วครับแต่ว่าพวกคุณต้องทำใจดีๆกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเธอไม่มีสัญญาณชีพแล้ว บทที่725เมื่อได้ยินเช่นนั้นเมเดลีนก็รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดแสนสาหัส ดวงตาของเธอว่างเปล่าและเธอทรุดตัวล้มลงไปยังด้านหนึ่งอย่างหมดแรงจะมีชีวิตต่อ ลินนี่เจเรมี่วิ่งเข้ามาพยุงร่างกายของเมเดลีนที่เป็นลมล้มไปเวลาเดียวกันนั้นสภาพของเขาก็ไม่ต่างกับเมเดลีนความเจ็บปวดถาโถมเข้าใส่จนทำให้เขารู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก ลูกสาวของเขาลูกสาวของเขากับเมเดลีนจากไปแล้วจริงหรือ ขณะที่กำลังพยุงร่างกายของเมเดลีนเวลาเดียวกันนั้นเจเรมี่ก็ได้สูญเสียทุกประสาทสัมผัสไปแล้วสิ้นร่างกายของเขาจมปลักอยู่กับความหนาวเหน็บที่พัดผ่าน คุณคะคุณกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่หลานสาวของฉันไม่มีสัญญาณชีพแล้วอย่างนั้นเหรอเอโลอิสเอ่ยถามอย่างไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน เจ้าหน้าที่ตำรวจพยักหน้าตอบรับด้วยท่าทีเสียใจครับเด็กน้อยเสียชีวิตแล้ว ไม่เอโลอิสและชอนทำใจยอมรับข่าวร้ายครั้งนี้ไม่ได้ อีกด้านหนึ่งข่าวร้ายครั้งนี้ลบเลือนความสง่างามและความสงบนิ่งบนใบหน้าของเฟลิเป้ออกไปคุณสืบสวนเรื่องราวทั้งหมดแล้วใช่ไหมลูกสาวผมจะตายแบบนี้ได้ยังไงกัน เจเรมี่จ้องมองไปยังใบหน้าของเฟลิเป้เขาไม่ต้องที่จะโต้เถียงกับเขาว่าใครเป็นพ่อที่แท้จริงของลิเลียนในตอนนี้ สิ่งที่เขาต้องการรู้มากที่สุดในตอนนี้คือเกิดอะไรขึ้นกันลิเลียนกันแน่ หลังจากที่เมเดลีนฟื้นคืนสติขึ้นมากลุ่มของพวกเขาก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจมายังพื้นที่นอกเมืองแล้ว เมเดลีนจับจ้องไปยังร่างของลิเลียนที่นอนนิ่งอยู่บนเปลหามท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเหลืองทอง เด็กสาวตัวน้อยเหมือนแค่นอนหลับไปเธอดูสงบนิ่งแต่ไร้ซึ่งลมหายใจใด ฮ่าฮ่า เมเดลีนก้าวเข้าไปหาเด็กน้อยด้วยน้ำตาที่เอ่อล้นเต็มดวงตา อย่างไรก็ตามก่อนที่เธอจะเดินถึงตัวขาของเธอกลับอ่อนแรงและทรุดตัวลงกับพื้น เจเรมี่รีบวิ่งเข้าไปช่วยประคองเมเดลีนที่เป็นลมล้มพับไปกับพื้นลินนี่ลินนี่อย่าร้องไห้ไปเลยนะอย่ากลัวไปเลยผมจะไปเองผมจะออกไปจัดการเรื่องนี้เอง เขาปลอบประโลมเมเดลีนทั้งๆที่หัวใจของเขาเองแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนับล้านชิ้นถึงกระนั้นหลังจากที่พูดจบเขาก็ถูกเฟลิเป้ดึงตัวออกมา เจเรมี่ช่วยเลิกสำคัญตัวเองสักทีเถอะลินนี่เป็นภรรยาของฉันและลินลี่เป็นลูกสาวของฉันถ้าลินลี่ตายแล้วจริงๆแกนั่นแหละที่เป็นฆาตกร เฟลิเป้กล่าวหาเจเรมี่ว่าต้องเป็นผู้ที่ต้องรับผิดเรื่องทั้งหมดนี้จากนั้นเขาจึงเดินเข้าไปพยุงเมเดลีนที่กำลังอ่อนแรงขึ้นจากเปลหาม เมื่อขยับตัวเข้ามาใกล้ลินลี่น้ำตาของเมเดลีนไหลรินออกมาจากดวงตาอย่างกับเขื่อนแตก เธอสะบัดออกจากมือของเฟลิเป้และทรุดตัวลงไปนั่งคุกเข่าอยู่ข้างกายลิเลียนเมเดลีนบรรจงลูบไล้ใบหน้าของเด็กน้อยที่เหมือนแค่หลับไปด้วยนิ้วมืออันสั่นเทาเธอสัมผัสได้เพียงความเย็นยะเยือกไหลผ่านนิ้วมือเธอไป ความหนาวเหน็บนั้นสถานไปถึงขั้วหัวใจของคนเป็นแม่และแผ่ซ่านไปยังทุกอนูในร่างกาย ลินลี่เมเดลีนเรียกชื่อของเด็กน้อยอย่างอ่อนแรงน้ำตาของเธอไหลรินลงบนใบหน้าของลูกสาวตัวน้อย ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทำไม ขณะที่โอบกอดร่างไร้วิญญาณของลูกน้อยเอาไว้แนบกายความเจ็บปวดแล่นผ่านไปทั่วร่างกายเธอเป็นเท่าทวีคูณ ลิเลียนทำไมลูกถึงทิ้งแม่ไปเร็วขนาดนี้ได้โปรดอย่าทิ้งแม่ได้เลยนะลิเลียนลูกอยากให้แม่พาไปเล่นเรือโจรสลัดที่สวนสนุกกับพี่แจ็คเขาไม่ใช่เหรอเดี๋ยวแม่จะพาไปพรุ่งนี้เลยนะตกลงไหมอย่าหลับไปแบบนี้สิลูกลิเลียน เมื่อเห็นภาพตรงหน้าหัวใจของเจเรมี่แตกสลายไม่เหลือชิ้นดี เขาไม่ต้องการที่จะทำใจยอมรับเรื่องนี้เขาไม่อาจให้อภัยตนเองได้เลือดเนื้อเชื้อเคื้อของเขากลับต้องจากโลกนี้ไปตลอดกาลเพียงเพราะว่าความเลินเล่อของเขา ดวงตาของเจเรมี่แดงก่ำและเขาร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียจนเริ่มเจ็บคอ เขาเดินเข้ามาใกล้เพื่อมองดูลิเลียนครั้งสุดท้ายถึงกระนั้นเฟลิเป้เข้ามาขวางและกระชากคอเสื้อของเจเรมี่เอาไว้สายตาของเต็มไปด้วยเปลวเพลิงแห่งความอาฆาตแค้น เจเรมี่แกทนเห็นเอลลีนมีชีวิตที่ดีไม่ได้หรือไงฮะแกเคยพรากชีวิตเอลลีนไปแล้วครั้งหนึ่งตอนนี้แกยังกล้าทำกับลูกของเธอได้ลงคอทำไมแกถึงได้เลือดเย็นขนาดนี้ เจเรมี่เอื้อมมือไปกระชากมือของเฟลิเป้ไว้สายตาของเขาคมกริบดุจมีดเสียยิ่งกว่าสายตาของเฟลิเป้ ฉันไม่มีวันฆ่าลินลี่แน่นอนลินลี่คือลูกสาวของฉัน ลูกสาวแกเฟลิเป้หัวเราะเยาะนั่นลูกสาวฉันต่างหาก เฟลิเป้แกจะหลอกใครก็ได้แต่แกหลอกฉันไม่ได้ลิเลียนคือลูกสาวของฉันเจเรมี่ยืนกรานในสิทธิ์ของคนเป็นพ่อแท้ๆของลิเลียน จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ